เจ็บหน้าอกจากกรดไหลย้อน กับเจ็บหน้าอกจากเจ็บหัวใจ ต่างกันยังไง พบกันได้ในคลิปนี้ครับ ลักษณะการเจ็บหน้าอกแบบหัวใจนะครับ จะเป็นลักษณะที่เหมือนเจ็บแน่น ๆ เหมือนคนมานั่งทับ ในหนังสือเนี่ยจะเขียนบอกว่า elephant sitting on the chest หมายถึงว่ามีช้างมานั่งทับนะครับ เจ็บแบบนั้นเลยนะครับ อาการเจ็บบางคนเนี่ยจะมีการร้าวขึ้นไปกราม หรือร้าวไปแขนซ้ายก็ได้นะครับ ลักษณะการเจ็บเหมือนจะเจ็บเหมือนตลอดเวลานะครับ ไม่มีหนักไม่มีเบา ส่วนลักษณะของอาการเจ็บกับกรดไหลย้อนนั้นมักจะเป็นการแน่น ๆ แย่ลงเมื่อกินอาหาร หรือว่ากินอาหารที่มีแก๊สมาก เช่นน้ำอัดลม อาหารมันๆ อาหารที่มีโปรตีนเยอะ ซึ่งกระตุ้นให้เกิดอาการกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามอาการกรดไหลย้อนกับอาการเจ็บหน้าอกนั้น บางทีเนี่ยไม่สามารถแยกกันด้วยประวัติเพียงอย่างเดียว เราแนะนำว่าคนที่มีอาการเจ็บหน้าอก หรือว่าเจ็บจุกแน่นให้มาพบแพทย์โดยด่วนนะครับ ถ้ามาแล้วไม่ใช่โรคหัวใจก็ถือว่าท่านโชคดี แต่ถ้าท่านเป็นโรคหัวใจแล้วท่านไม่มา คุณอาจเสียโอกาสในการรักษาได้ครับ